เอาอยู่ไหนมา ตอนนี้อะไรเนี่ย เนาะไอ้มาไทย ถูกนั่นเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปเอาหาแม่นั่งล้อครับ
เดี๋ยวจะมาไทยหู
เออ
ขอไทยหู
โอ้ ครับผมตอนนี้ ผมก็ได้มาดูสถานที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ พอดีพี่เหมยมันบอกว่ามีเต็นท์ว่างอยู่ก็สามารถเข้ามานอนได้เลยผมไม่ต้องไปกางไม่แล้วนะนี่ ก็เลย ถือโอกาสนะฮะนอนเต็นท์ของภูเลาะโฮมสเตย์เลยนะฮะกว้างขวางมากครับ สีชมพูด้วย อันนี้ผมก็เอาอุปกรณ์อย่างเซตไว้เรียบร้อยกันวันนี้เขาเข้ามาด้วยนะฮะ เข้าแรงนี่โอเคหลับตัวละ อันนี้อุปกรณ์อันนี้เสื้อเสื้อผมเอามาแจกละออนกิจกรรมกีฬาวันผูกตัวนะจำนวนสิบตัว นี่แล้วก็มีเต้นส่วนตัวเอามาแต่มันได้กลางเอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ ผมมาอยู่บนตีกลางเต้นละ และเต้นด้านข้างผมเนี่ยเมื่อกี้ไปทักทายกันแล้วนะเจอซิดเกามวตัวเองนะฮะแล้วก็เปิ่นทำช่อง YouTube ตัวเองแล้วมาประชาสัมพันธ์ฮึ นะฮะ ฉายาบนไอ้หนุ่มลายดอยนะบ้านแม่ซุกนะฮะสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมมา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 เข้ามาเข้ามา
อืม อ่า นี่ครับ
อ่า
มาครับคุณแม่เนาะโห นึกว่าจะป้าสาวมานี่ป้าแม่มาเนี่ย
อ่า <laughs>
แม่หูไม่ค่อยดี
อ่า
โหมแค่นี้นะแม่ละ
อ่า
อ่า นี่ครับ คนบ้านแม่ซุกนะฮะอ่าแล้วก็ไอ้หนุ่มลายดอยนะฮะ
ครับผม ไอ้หนุ่มลายดอยเด้อ สัญลักษณ์ต้องมีอันนี้ตัวครับ
นี่ เอากล่องมาตัวนี้
<laughs> คง อาวุธประจำตัว
อันนี้ นี่เอาไว้กันอย่างนี้
ฮะเท่
แต่เอา <laughs> นี่ครับไอ้หนุ่มลายดอยต้องมีกล่องห้อยคอนะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่านะขอสุมาด้วยครับ
นะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยครับเนาะ
ครับผมเสาห้าบาท
สองห้าบาทห้อยคอเลย
<laughs> ติดตามเพจด้วยเด้อ
ครับอ่าเพจติดตามได้จะตังไหนครับผม
เพจ ไอ้หนุ่มลายดอยเพจ
ครับ
Facebook นะ
ครับ
แล้วก็พะเยาน่าอยู่
อื
อ่า
ม
YouTube ก็มี
ครับ
หลังเขามิวสิก
อ่า
แอลเค ซี เอ็น
ได้ทุกช่องทางนะครับเนาะ
อ่าแนวท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตบ้านเฮาม่วนๆเนี่ยกะ
ครับ
เนาะ
นี่
เออมาเด้อกว่า พูดถึงไหนล่ะกี้แนะนำตัวเก่าล่ะ
อ่าจื่อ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 แต้จื่อครับ
<laughs> จื่อแต่
เอาเอาจื่อเล่นมาก็ได้จื่อเล่น
จื่อเล่นแต่แต่
ถ้าเขาเขาตัดฉายาไอ้หนุ่มรายได้ออกแหละ
ฉายา จื่อดำครับ
ดั้ม
ครับ
ไอ้ดั้ม
ครับผม
ห่างจากผมสองปีนะฮะ
เออแต่ก่อนเรียนหนังสือด้วยกันเคยปะอยู่
แล้ว ฮะ อ่ามันคุ้นอยู่มันคุ้นอยู่นะอ่า
ครับ พูดอยู่กับ
นี่ครับเป็นศิษย์เก่ามวแล้วก็อันห่างกันสองปีนี่ผมว่าจะได้กระตึงได้ปะได้หันหน้ากันอยู่นะเนาะ
อ่า แม่นเป็นรุ่นน้องครับ
ครับ
แต่ก่อนเคยพอหน้ากันอยู่ครับเต็มรู้จักกัน
<laughs> แล้วคุณแม่ชื่ออย่างไรครับแม่
อ่า
แม่ชื่ออย่างไรแม่
จื่อ
จื้อ
ครับ
แม่ดวง
แม่ดวงอายุเท่าไหร่แล้วแม่
แม่ดวง
เจ็ดสิบห้าละ
เจ็ดสิบห้าแล้วเนาะ
อ่า
โอ้ตะกี้อู้กันคร่าวๆนี่แม่ผมเคยขึ้นมาบนนี้สักแต่นี่
น่ะยังเคยเดียว
โอ
ครั้งแรกอยู่ใกล้ๆเนาะ
้ ครั้งแรกเลย
ประมาณสามโลเนาะ
อ่า
สิบกว่าโลเกือบเกือบสามโลเนาะ
ครับ
<laughs> เคยมาเดียว
อืม
บ่เคยมากำเจีย
อ่าแม่ผมก็ขึ้นมาครั้งแรกกับกี่วันมานี่แหละปามาเอวมาพอ
อ่า
ผมเคยขึ้นมากันเลย คนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาเนาะ
อ่า
ขึ้นขึ้นมายากก็ไหม
ยากฮะ
เนี่ยขึ้นขึ้นมานี่ยากก็
เออยากอยู่
นะ
บัญญาก็นั่งรถ
หัวเขาบ่ค่อยดีเท่าใด
อ๋อนั่งรถมาเนาะ
อ๋อ อ๋อขึ้นจากรถร้านจอดรถนี่มันได้ยาก
นี่นะ
อืม
<laughs> ขึ้นดอยได้มันยากนั่งรถ
อ๋ออ๋อแม่แม่ชื่อเขาแม่
<laughs>
แม่ดวง
แม่ดวงอ่าไอ้ดำ
ครับ
นี่แม่ดวงไอ้ดำแล้วก็
จื่อแต่แต่มันไพศาล
ไพศาลนะ <laughs> ไอ้ดำบอกไม่อยากออกกินแต่แม่บอกไว้ให้ละไพศาลนะ
เพิ่นว่า
อ่าผมชื่อชัยนะครับ
อ่า
อภิชัย
อยู่อยู่บ้านสีถ้อยนี่
ครับเป็นลูกแม่จันแดงอยู่บ้านสีถ้อยครับ
อ่า
อื
อืม
ม
อืมอยู่หมู่หนึ่ง
มาได้ที่
แถวหน้าวัดโพแม่
อื
อยู่แถวแถวนั่นแหละ
ม
<laughs> อ๋อนาปะโท
เคย
ครับอ่า
มานี่มันยังกะ
โอ้ขึ้นมามันกะนี่ขึ้นมามันอยู่
นะ หูจักหมดได้แล้วนี่เนาะ
อ่า ก็เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
<laughs> อ่า
อ่าขึ้นมาจัดกิจกรรมมันอยู่
อ๋อหากินอยู่แถวบ้านบ้านเฮาไอ้เนาะ
อ่า มันเฮานะมาอยู่ละ
ตักอื่นไปก่อน
สิ ฮะ
ตักอื่นไปก่อน
ได้ห้องถ้ามีเวลาว่าง
แต่แค่ไม่ใจตามเพอก็ไป
ไปครับต่างจังหวัดก็ไปอยู่แต่เดี๋ยวนี้น้อยๆลงน้อยเพราะว่าโอ้โหในแค่ในอำเภอก็เยอะละ
แหละ ล่ะอ๋อขอเจิญไปเป็นประธานห้องล่ะ
<laughs> เออเชิญไปเป็นตากล้องครับ
<laughs>
<laughs>
นึกว่าเจิญเป็นประธานเนี่ยเหรอ
เออครับ
เออ
วันนี้ก็ไอ้ดำกับมาช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับอันปางปูเลาะตัวนะครับเนาะ
ครับ แม่น
แล้วก็ผมหันทำหลายคลิปละช่วยอำเภอแม่ใจโอ้สุดยอดต้องขอขอบคุณเจนนัก
อ่า ติดตามพอเดอร์ ให้หนุ่มลายดอยนะ
ไอ้หนุ่มลายดอยอ่าผมก็ได้หันคลิปพองแล้วอ่า
อ่า อ่าอ่า
สุดยอดครับผมอ่าถ้าจะได้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
ตามพอ
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่า
ครับผม
ขอบคุณแม่นะครับ
งาน งานปีใหม่เนาะพวกเนาะ
อ่า วันพุธครับป้ากันเนาะ
น่ะช่วยกันไทยขนาดนักนะหกวันคำเนาะ
ครับผมครับอ่า อ่าเอาหมดรบกวนละเดี๋ยวให้แม่เป็นพักผ่อนก่อนอากาศกำลังเหมาะนะครับเนาะ ขอบคุณไอ้ดำครับนี่ไอ้หนุ่มลายดอยไปติดตามกันด้วยนะครับนี่ โอเค อ่ะ นี่ฮะ บรรยากาศวันนี้ผมนอนเต้นหลังนี่ นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวจะได้วันผูกนะฮะ กิจกรรม งานตรุษจีนของปางปูเลาะจะเป็นจะได้จะม่วนขนาดไหนก็อย่าลืมคอยติดตามนะว่าเดี๋ยวปีหน้าถ้าปีนี้ถ้าไข่พลาดปีหน้าได้ขึ้นมาแอลด้วยกันแน่นอนครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ